นี่นะฮะเป็นฉากที่แบบว่าสนุกสนุกอีกหนึ่งฉากของคุณโอ๊ตสุรศักดิ์แล้วก็พี่อาร์ตศุภวัฒน์นะฮะมาบู๊กันกลางป่าเลยทีเดียว แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยนะฮะจะบอกว่าพื้นลื่นมากเพราะว่าป่าเนี่ยค่อนข้างแบบว่า
มันดิบชื้น
เปียกแฉะอับชื้นนะฮะก็เป็นอุปสรรคในฉากนี้แต่บอกเลยว่าบู๊ไปก็เกรงขาไป
อันนี้ไม่เรียกชื้นแล้วล่ะ
เละนะ
เรียกเจิกนองเลยดูสิ
แฉะมาก
โอ๊ะโอ๊ะนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวมารอให้กำลังใจทั้งสองคนนี้กันหน่อยนะฮะคืนนี้ว่าเขาจะรอดหรือว่าจะร่วงครับ
คนนี้
วันของพี่อะไรวันนี้ เดี๋ยว
หล่อลื่นครับ
ไปฆ่ามันให้หมด
พวกแกยิงล่อมันไว้ หยุด วางอาวุธ ยังคิดจะสู้อีกเหรอ
สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย เฮ้ยฆ่ามันให้หมด เฮ้ย ขึ้นไปดูสิมีใครรอดไหม เฮ้ย
หยุด วางอาวุธ วันนี้เป็นวันตายของแก ฉันจะล้างแค้นให้พ่อฉัน
แกพูดเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่อง แท้
แพ้หยุด บอกให้หยุด